สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net อีกแล้วนะครับ วันนี้มีทริคดีๆมาฝากกันครับ สำหรับท่านที่ใช้งานเครือข่าย dtac มีบริการยืมเงินค่าโทรฉุกเฉินนะครับ หรือที่ dtac เรียกว่า บริการใจดีให้ยืม ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ใช้บริการได้อย่างแน่นอน ขั้นตอนแรกเราต้องมาตรวจสอบยอดเงินที่เราสามารถยืมได้ในแต่ละครั้งก่อนนะครับ ซึ่งในแต่ละซิมแต่ละเบอร์ จะสามารถยืมได้จำนวนเงินสูงสุดไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่างๆของแต่ละเบอร์นะครับ วิธีการก็คือ กด ดอกจัน 110 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ หลังจากนั้นจะมีข้อความแจ้งรายละเอียดกลับมา ว่าสามารถยืมได้สูงสุดเท่าไหร่ ในตัวอย่างยืมได้สูงสุด 60 บาท ซึ่งปัจจุบันยังไม่ได้ยืมเลย หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับ ว่าเราสามารถยืมเงินได้เท่าไหร่ ทีนี้เราก็มากดเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการยืมได้เลย วิธีการก็คือ กด ดอกจัน 110 ดอกจัน ค่าโทรที่เราต้องการยืมนะครับ เป็นหลักสิบ เช่น 10 20 30 จากนั้นกดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ซึ่งจะสามารถยืมได้สูงสุดเท่าจำนวนเงินที่ SMS แจ้งมาก่อนหน้านี้ ยังมีอีก 2 วิธีการนะครับสำหรับวิธีการใช้งานใจดีให้ยืมจาก dtac คือ กด ดอกจัน 1010 แล้วทำตามขั้นตอนที่ระบบตอบรับอัตโนมัติ แจ้งได้เลยครับ อีกวิธีการคือการใช้งานผ่านเว็บไซต์ของ dtac ที่ www.dtac.co.th นะครับ มาดูอัตราค่าบริการในการใช้งานกันครับ ยืมเงิน 10 20 30 บาท คิดค่าธรรมเนียม 2 บาท ยืมเงิน 40 50 บาท คิดค่าธรรมเนียม 3 บาท ยืมเงิน 60 บาท คิดค่าธรรมเนียม 4 บาท ยืมเงิน 70 80 บาท คิดค่าธรรมเนียม 5 บาท ยืมเงิน 90 100 บาท คิดค่าธรรมเนียม 6 บาท ยืมเงิน 110 บาท คิดค่าธรรมเนียม 7 บาท ยืมเงิน 120 130 บาท คิดค่าธรรมเนียม 8 บาท คุณสมบัติและเงื่อนไขในการใช้งานใจดีให้ยืมนะครับ 1. ผู้ใช้บริการต้องมียอดการใช้งานสะสมในระบบตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไป นับตั้งแต่เปิดใช้บริการ และมียอดการใช้งานในเดือนล่าสุด 20 บาทขึ้นไป 2. ผู้ใช้บริการจะต้องมีสถานะปกติ โดยมีจำนวนวันคงเหลืออย่างน้อย 1 วัน ณ วันที่ใช้บริการ 3. ผู้ใช้บริการจะต้องมีเงินเหลือในกระเป๋าหลัก 0 บาทขึ้นไป ก็คือจะต้องไม่มีเงินเหลือในเบอร์มือถือของเรานะครับ 4. ผู้ใช้บริการสามารถเลือกยอดเงินที่ต้องการยืม ได้ตามที่ระบบกำหนดให้เท่านั้น เช่น 10 20 30 ตามตัวอย่างนะครับ 5. ผู้ใช้บริการจะต้องไม่อยู่ในระหว่างขอโอนย้ายเครือข่ายมือถือ คือจะต้องไม่อยู่ระหว่างขอย้ายค่าย 6. ระบบจะเติมเงินตามจำนวนที่ผู้ใช้บริการทำรายการเข้ามา โดยไม่เพิ่มวันใช้งาน และระบบจะส่ง SMS ยืนยันการเติมเงินภายใน 24 ชั่วโมง นั่นก็คือการยืมเงินจะไม่เพิ่มวันนะครับ 7. ผู้ใช้บริการจะต้องเสียค่าบริการ ตามยอดเงินที่ทำการยืมต่อครั้ง โดยค่าบริการจะถูกหักหลังการเติมเงินครั้งถัดไป ระบบจะตัดจากเงินที่เติมในแต่ละครั้งจนครบ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว จากเลขหมายโทรคมนาคมของผู้ใช้บริการ นั่นก็คือ ระบบจะหักเงินที่เรายืมในการเติมเงินครั้งถัดไปของเรานะครับ พร้อมทั้งค่าธรรมเนียม 8. บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายการส่งเสริมการขายนี้ ตามความเหมาะสม ข้อนี้ก็ปกติทั่วไปครับ เรียบร้อยครบแล้วนะครับสำหรับวิธีการอัตราค่าบริการและเงื่อนไขต่างๆ ของการสมัครใช้งานใจดีให้ยืมจาก dtac ขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะทำการกดยืมเงิน เราต้องกดตรวจสอบยอดเงินสูงสุดที่เราสามารถยืมได้ก่อนนะครับ โดยการกดดอกจัน 110 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก หลังจากนั้นจะได้รับ SMS แจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ ว่ายอดสูงสุดที่เราสามารถยืมได้ต่อครั้ง เป็นเท่าไหร่นะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการกดยืม หลังจากนั้นก็กดดอกจัน 110 ดอกจันจำนวนเงินที่เราต้องการยืม เช่น 10 20 30 แล้วกดสี่เหลี่ยม กดโทรออกได้เลยครับ ติดตาม ทริค และเทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ